น้าหลิบมายาซุบซิบ 6 คลินต์ อีสต์วูด นี่คือขวัญใจของน้าหลิบ ภาพยนตร์ทุกเรื่องของคลินต์ อีสต์วูดน้าหลิบไม่เคยพลาด ประกาศจับเอมายากล ค่าตัว 5 บาท เอมายากลใช่ครับน้าหลิบกำลังจะพูดถึงนักมายากลชาวลำปางเอมายากลครับ หนุ่มรูปหล่อชาวลำปางที่มีความพอเพียงชีวิตที่มีความสุขกับธุรกิจมายากล เปิดการแสดงมายากลเวทีและเปิดบูธขายมายากลตามหน้าโรงเรียนต่างๆและตลาดนัดต่างๆนี่เป็นความสุขของหนุ่มชาวลำปาง เอมายากล ไปเชียงใหม่ไปดูเก๋งคันใหม่ของอาจารย์โก อาจารย์โกควบเก๋งแทนควายอาจารย์โกควบเก๋งแทนควาย เจ้าถุยคู่ใจต้องกลับท้องทุ่ง แบบนี้ต้องเรียกว่าเห็นเก๋งลืมควาย เหมือนกับเห็นสาวลืมแม่ แต่อาจารย์โกบอกว่าควายมันแก่นะลิบ ผมเลยสงสาร ต้องมาเปลี่ยนเป็นรถคันนี้แต่รถคันนี้ก็ลดโลกร้อนนะนะลิบ แอร์ธรรมชาติระบบขับเคลื่อนด้วยแสงอาทิตย์นะครับ น้าหลิบการันตีได้เลยนะครับว่าเร็วๆนี้เราจะได้เห็นดร.โกอย่างแน่นอน รวยกันเสีย รวยกันให้หน้าบานกันทุกคนอ้าวขอให้รวย
ขอให้สวย ขอให้รวย
ครับนั่นก็เป็นสกู๊ปเด็ดที่โอ้โหเมจิกนำทีม dealer ของเมืองไทยไปมาเลเซียแต่ละคนก็ รวยๆครับรับเงินกันมาคนละหลายล้านน้าหลิบก็ดีใจด้วยครับ น้าหลิบก็ขออวยพรวันเกิดย้อนหลังให้ทั้งคู่นะครับสวัสดีครับ
20 กว่าปีที่ผมใช้ชื่อจิ๋ว ไม่มีใครรู้จักเลยครับน้าหลิบ แต่พอผมเปลี่ยนเป็นแพทเมจิก แพทโบโซโอ้โหมาแรง คิดดูสิครับเดี๋ยวนี้เจฟแม็กไบ ยังต้องสกายมาหาผมแทบทุกคืน สุขใด ไม่เท่า การก๊อปปี้
ยังไม่เข็ดเดี๋ยวฮะเดี๋ยวโดนอีกรอบ ถอยป้ายแดงมาสดสดร้อนร้อนอรณัฐเฉลิมฐานะบนพระพิฆเนศเพียง5 วันค่ะดูบนเพียง5 วันค่ะน้าหลิบค่ะได้ทันทีเลยอุ้ยโชคดีจังเลย5 วันเองค่ะ ที่รักแล้วเราจะได้ขี่หรือเปล่าพี่เบิร์ดเหรอคะโน่นโน่นคันเก่าจ้า กูนึกแล้ว ของน้องเมย์ก็แดงแดงป้ายแดงสดๆร้อนๆเหมือนกันค่ะทะเบียน2552เหมือนเบนซ์นะฟิลิปเลยค่ะ อุ้ย ไม่น่าเชื่อนี่เล่นกลเพียงเดือนเดียวกับตือทิชากรตือเมลี่ ซื้อรถใหม่แล้วโอ้โหแบบนี้รีบมาเล่นกลกันแล้ว
แค่ได้มองตาเธอในวันนั้นจากที่เราเจอกันแค่ครั้งเดียวเปลี่ยนชีวิต ที่เคยโดดเดี่ยว ให้มีความหมาย ไม่ว่าฉัน และเธอ ต่างคนต่างมาต่างกันเท่าไร คำว่ารักจะผูกใจเราไว้
นั่นก็เป็นสกู๊ป gossip เด็ดของตือเมลี่ ซึ่งเป็นการเปิดตัว งานนี้เป็นงานแถลงข่าวซึ่งตือจัดขึ้นที่โรงแรม JB หาดใหญ่ท่านผู้ว่าก็ได้เกียรติมาร่วมงานรวมทั้ง นักข่าวและก็ทีวีประชาสัมพันธ์มากันเพียบอ่ะก็ขอให้ดังกันนะครับดังดังดัง โลกร้อนนักมายากลเพี้ยนเพี้ยนไปหมดแล้วรายแรกคนกินหนอนไร้มายาหลอนกินหนอนแทนข้าวรายที่สองกินหมูสดแทนหมูสุกท่านประธานปุ๊เฮ้ย
ก็ยังคงกินใจน้าหลิบสำหรับภาพสวยๆของเจเจจักกลิ้งไอ้หนุ่มมีไฟหรือไอ้หนุ่มมีไฟ น้าหลิบต้องกดไลค์ให้อีกดอกหนึ่งแล้ว
อารมณ์ดีเพราะมีความสุข ไม่มีทุกข์จะให้ไม่สุขได้อย่างไร ความรักนั้นเหมือนต้นไทรแต่กิ่งใบทุ่มใจร่มเย็น
นักมายากลอารมณ์ดีอาจารย์ปีเตอร์ยี ท่านเป็นคนจิตใจสาธารณะทำแต่คลิปสอนมายากลเป็นการกุศลจริงๆแบบนี้น้าหลิบต้องตบมือให้อีกแล้ว อาวุโสของวงการมายากลที่น่านับถือน่าเคารพ หลูเมจิก บุคคลที่ล้วนเปี่ยมไปด้วยคุณธรรม จิตอาสาจิตแห่งการให้ คนคนนี้ไม่มีหัวโขน ปัจจุบันนี้ท่านปล่อยวาง พาครอบครัว กินเที่ยวอย่างสนุกสนาน หลูเมจิกครับ
ครับน้าหลิบก็ขอลาไปด้วยคติสอนใจ เวลาที่สำคัญที่สุดคือเวลาในปัจจุบัน และบุคคลที่สำคัญที่สุดคือคนที่อยู่ต่อหน้าเรา เพราะฉะนั้นจงระวังคำพูดและการกระทำ สวัสดีครับ จากผมน้าหลิบ